ตอนนี้กำลังรออะไรนะ
ตอนนี้รอข้าวอยู่ค่ะ ว่าเป็นร้านที่อยู่ย่านตึกม่วงเมื่อวานเนี้ยมากินกับเพื่อนกับจุงกับพิมพ์ละ นี่วันนี้จุงกับพิมพ์ไปเที่ยวดิสนีย์แล้วเราจุงมากับเอกสองคนนะเป็นอาหารเช้า ราคาถูกนะไม่แพง แล้วก็
ตก150 160 บาท
จะบอกว่าดูดีมากเลยค่ะแบบปลาเป็นชิ้นเดี๋ยว ลองได้ดูอาหารตอนนี้เราสั่งไปละแล้วร้านนี้คนเยอะมาก
ข้าวมายังอันนี้คืออะไรซาบะเหรอ
อันนี้ปลาไซบะชุดละ700กว่า
อ่ะ
เป็นร้าน ข้าวที่ต้องรีบกินมากเพราะมีคนมาต่อคิวเยอะอะไรเงี้ยแต่อร่อยแล้วก็ไม่แพงอ่ะดูดิ
แล้วแม่งยืนมายืนกดดันกูด้วย
เมื่อกี้สองคนกินไป1,000 ทอนมา 600 เยนใช่กินไป1,400
1,400
เยน ไปเดี๋ยวเราไป
Hard Off อ่ะ
ฮาร์ดออฟ